อ่ะก็สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกๆท่าน สวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาดูนะครับฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนานะครับ ก็ดูลาวพัฒนากันก่อนนะครับผมเนาะ วันนี้เป็นวันพุธนะครับ วันพุธที่ 25 มิถุนายน 68 นะครับ อ่ะสำหรับแนวทางเพื่อนบ้านนะครับ วันนี้นะครับ เด่น 2 ตัวผมได้ 4 กับ 8 นะครับผมนะ 4 กับ 8 ฟันไปที่ 4 นะครับ 2 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ 9 ชุดนะครับ 9 ชุดก็มี 94 96 98 14 16 18 44 46 48 นะครับ 9 ชุด 3 ตัวนะครับ 3 ตัวได้ 194 นะครับ 194 498 194 498 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ ก็เด่น 2 ตัวคือ 4 กับ 8 เด้อนะครับ เดี๋ยวจะไปดูตำนอยกันนะครับ อ่ะใครอยากจะเข้ากลุ่มนะครับ ผมก็ทักมาครับ ID Line 20031352 นะครับ ใครที่อยากจะไปดูแนวทางในห้องไลน์นะครับ ก็ทักมาได้เลยนะครับ แคปนะครับผมแคป อาการก็ดีขึ้นมานิดนึง <coughs> นะครับ ไม่สบายมาโอ้เป็นอาทิตย์ ให้ทุกคนแคปนะครับ เดี๋ยวจะได้ดูตำนอยกันนะครับ <coughs> วันนี้จะมาไหมขอแก้มือหน่อยนะครับสำหรับตำลาว วันนี้ขอแก้มือนะครับ อ่ะต่อไปนะครับตำนอยฮานอยนะครับ ใครที่ติดตามฮานอยอยู่ ก็ยินดีด้วยนะครับ <laughs> ใครที่ติดตามก็คงจะรู้ดีเนาะนะครับอ่ะวันนี้ได้เด่น 2 ตัวคือ 6 กับ 5 นะครับ เด่น 2 ตัว 6 กับ 5 นะครับ วิ่งรูดตัวเดียว 6 นะครับ วิ่งรูด 6 นะครับผมนะใครจะรูด 2 ตัวก็คือรูด 6 กับรูด 5 นะครับ จับคู่ให้ก็มี 60 62 63 68 50 53 57 59 นะครับ 50 53 57 59 60 62 63 68 นะครับ 3 ตัวก็มี 163 457 163 457 นะครับ ตามนี้เลยนะครับ อย่าลืมติดรูดไว้ด้วยนะครับ ตำนอยนะครับ 3 รอบพิเศษปกติและ VIP นะครับ แต่ผมให้เน้นไปที่รอบปกติกับรอบ VIP นะครับ เน้นไป 2 รอบนะครับ ปกติกับ VIP นะครับ อ่ะแคปนะครับผม อยากจะเข้ากลุ่มก็ทักมานะครับ 20031352 นะครับ ID Line ประมาณนี้นะครับผมเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ วันนี้นะครับ ถูกผิดอย่างไรต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ